ตำไหนค่ะ เอาตำข้าวโพดกุ้งสดค่ะเอาเผ็ดอีกค่ะพริกสดอีกค่ะ
ตำข้าวโพด กุ้งสด เอาเผ็ดอีก ได้เลย เดี๋ยวจะ
สักเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยว
เลิศค่ะหมดเลย
จะ ได้หมดหมดได้ป่ะโอเค
ค่ะเลิศนั่นแหละ
ผงชูรสล่ะ
นั่น เว้ยเต็มพิกัดเลยค่ะ
เห็นพิกัดเลยเนาะโอเคได้
โอ้ยโอ้ยอีหลี
อีกวะล่ะ
ได้ค่ะ
เอามันมักย่องนี่เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยัวเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เต้นมาด้วยค่ะ
ว่าเอาคืนไปเด้
เออ
ไม่เอาคืนด้วย
ใจบ่มีเมฆ
เสียงกูยังบ่มีเยียกันอะไรเฮ้ยกูยังมักย่อง เออมื้อนี้เอาตำหยังค่ะ
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดเนาะโอเคครับอืมใส่นิ้วน้ำมาค่ะ
บ่ค่ะบ่อยากกินเลือด
โอ้ยเนาะข้าวมันโอเค
ค่ะค่ะ
อ่าบักนาวได้บ่นี่เด้อ
หนาว
มะนาวแป้นนะคะ แสดงว่าคณะเดียวกันนะนี่นะครับ สองคนนี่เจอกันกับกิ๊กกัดกันเนาะแล้วก็ฮักกันแมันบ่
ค่ะแมนค่ะ
ฮักกัน อ่าตำข้าวโพดนะคะ
ตำข้าวโพดกุ้งสด
ปลาร้าเยอะไหมคะ
เอานัวๆค่ะเลิศๆค่ะ
นัวนัวๆเนาะได้เลยนัวนัวๆเหมือนกลิ่นตัวของเจใช่ไหม
จะใส่น้อยก็อร่อย ยิ่งใส่มากยิ่งอร่อย
อ่าอร่อยเนาะ
นัว แต่ไม่เค็มนะจะบอกให้คือร้านก้อง
โอเค
ศรัณย์ตลาดรถไฟอุดรเท่านั้น
อืม
อร่อย
เธอกันดีดีดูดีปะ
อุ้ยกระเลิศแล้วเนาะอุ้ยอุ้ยเก๊กหล่ออุ้ยหล่อสวย
เดี๋ยวปะอืม แมนอีหลี
หล่อมาก
จักมาต่ำบอกฮวงหรือหยังบอกบ่หูคือกัน
เอ๊ะ ได้กินง่ายปะก่อนมาเนี่ยได้กินง่ายปะหึ
งึงง งักอยู่ นี่ งึงงงัก
เอ้ ยได้กินง่ายปะเนาะได้กินง่าย
ชอบส่องกระจกนะนี่
ได้กินง่ายปะเนาะได้กินง่ายปะเนาะ
ได้อยู่ค่ะนี่เอาบักพวเอาบักพร้าวกันมาท่าน
มือใดเนาะมือใดเนาะมือใดเนาะมือใดสิได้กินเนาะนี่เนาะ
บักพร้าวบักพร้าวว่าท่านล่าสุด
บักพร้าวจะได้บักข้าวโพด
ข้าวโพดเนาะ
เออข้าวโพด
โอเค อู้เย็นเย็นมาก มันเย็นเย็นช่ำๆเลย
หวานหวานฉ่ำฉ่ำ
เสียงกับว่ามี่เนาะมื้อนี้เนาะ
ขนาดเสียงมันนี้ยังบอกดูได้เลยนี่
<laughs> นี่
โอ้ย
ให้ชิมหน่อย
เอาไข่ซิมเสย
ให้ชิมหน่อยโอเคโอ้คือเปียจังสันคือยังรับพระราชทานแท้
อ่า
<laughs> เพิ่งศพหรือเปล่า <laughs> รับรัดหวานวะอย่าอวยอีหลีเด้ออย่าอวย
สองบ้านนะคะ
ลูกค้าสั่งได้เด้อบ่มีคิวเด้อนะครับพ่อค้าเฮ็ดคอนเทนต์ไปบ่มีคิวเป็นยังไงล่ะ หวานบ่หวานเย็นได้เลย กินนี่ดีกับบ้านน้องสาว
กินนี่กินนี่
กินนี่เนาะโอเค ของเฮากินนี่เด้อนะครับบ่แม่นน้องสาวยังเธอเนี่ยบ่ดี
แบบว่าลาพร
ไปนะคะ
แม่กระถิน
เมกะถินด้วยนะครับนี่นะครับเป็นตาแซ่บเนาะกุ้งสดสดๆเลยนี่
ค่ะ สดมาก
สดมากเลยนะครับ ตัวใสๆค่ะใส่ยาศาสตร์ใส่หัวไปเลยจ้า
โอ้ยใจการแต่บุหุงบ่เนาะเด็กกินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
นั่น เออ กัดได้กัน แต่ก็ฮักกันได้พี่น้องเนี่ยเคมีเข้ากันให้เนาะซิมบ่นี่
กัดกันดีเด้ออืม ไม่ไม่ค่ะ ไม่ชิมค่ะ
มาซิมบอกโอเค
ออนซ้อนน้ำสีปลาแดกแล้ว
อืม เสร็จแล้วนะคะนี่
แดง
เธอกินเผ็ดมากเลย
อืม
อืมนะครับ เป็นไง
ทำไรแตก
สะใจบ่ตำกุ้งสดๆ กุ้งสดๆ ตัวใสๆนะคะ กุ้งสดๆเลยค่ะข้าวโพดหวานๆฉ่ำๆเลยค่ะนะครับ
อืม
อืมเป็นจะแซ่บเนาะ
จะเสียบอีหลี
อืม เธอฉันจะโชว์กุ้งก่อน กุ้งตัวใหญ่เนาะหลายคนบอกว่าวิญญาณกุ้งบอว่าสั้นบอค่ะนะครับเป็นกุ้งยีหลีนะคะเป็นกุ้ง
อืมไม่ใช่วิญญาณค่ะกุ้งเน้นๆต้มตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่กุ้งใหญ่ ๆ ตัวใหญ่ ๆ นะคะโอ้เป็นจะแซ่บเนาะนะครับ นี่นะครับ
โรยด้วย
เม็ดกระถินเลยค่ะเอาโรยเลยค่ะนะครับนี่ก็เอาหน่อยแท้
ก็
มันคือจังวานกระพึกนะเธอ วานไปโลดอืมบ่เคยวานกระพึกบ่
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> วันน่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ หมอลำแป๋วค่ะ แป๋วชินกรบ่
แน่อีกละ
โอ้ วราพรค่ะ
แล้วเปลี่ยนซื้อกัน เดี๋ยว
วัชรพร
ทุกคนมาใกล้ๆ
ขอบคุณค่ะ
มาใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะชิมใกล้ๆโอ้ยสอนขอยแป๊บหนึ่ง
ช้อนแป๊บนึงชอบยั่วๆใช่ไหม ขอกุ้ง
คน
เปียงไหนล่ะ
อันนี้จะเป็นตำข้าวโพดอืมตำข้าวโพดกุ้งสด
เปียงไหนล่ะแซ่บบ่
อืม
เป็นแต่แซ่บเนาะอยากกินน้ำเพลิน
อืม
ตามด้วยกุ้งนะ ว้าว
อืม กุ้งตัวใหญ่มากอุ้ยเธอ เป็นแต่แซ่บ
อืม
แซ่บอีหลีบ่นั่นคือมัน
แซ่บอีหลีวะนี่
พี่ตีพี่ตีบ่
อืม
เธอพี่ตีบ่เออ ชอบชอบกินผักกระเฉดเนาะ
อืม
กินไปกินมากก็คือจังโตอหย่างนะ
กัดกันดีดีเด้อ
เออ มักกันฮักกันคือกันนะพี่น้องนะเนี่ยคนฮักกันมันก็กัดกันจังซี่แหละคันบ่สนิทกันก็ว่า
แม่ค่ะ อืม
เว้าจังซี่ดอกมันบ่ม่วนค่ะนะครับ กินเป็นตาแซ่บเนาะหมอลำก็ได้
อ่า ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่
อยู่ อยู่ไสล่ะ
เขาเรียก
ตลาดรถไฟอุดร
ตลาดรถ
โอเค
รสอร่อย.